ตื่นเช้ากันอีกรอบหนึ่งฮะ เราก็มาอยู่ที่หัวข้อที่ สิบสี่จุดห้า การเข้าร่วมประชุมเชิงวิชาการนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การประชุมเชิงวิชาการมันก็จะมีการสัมมนา การประชุมวิชาการนะครับ งานนิทรรศการนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเวทีที่ทำเปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยนำโครงงานนะฮะ งานความรู้ต่างๆนะครับ ไปนำเสนอผลงานนะครับ ซึ่งเวลาลูกเรียนนำเสนอลูกเรียนก็จะได้รับคำแนะนำนะครับ เพื่อนำมาพัฒนาผลงานของลูกนักเรียนนะครับ รวมถึงเปิดโอกาสให้ลูกเรียนได้นำความรู้นะครับ ความคิดเห็นต่างๆนะครับ ไปแสดงนะครับ ต่อบุคคลทั่วไป รวมถึงบุคคลทั่วไปเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นมาในการพัฒนาโครงงานของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับ จากสสวทนะครับ ที่มีการนำเสนอโปสเตอร์นะครับ ซึ่งงานของเราก็ครั้งต่อไปของเราก็จะนำเสนอโปสเตอร์แบบนี้แหละนะฮะ นะ อ่า โอเคนะครับ อันนั้นหลักๆก็คือมีการสัมมนานะครับ การประชุมเชิงวิชาการ แล้วก็การจัดนิทรรศการ อันนี้เราก็จะได้นำเสนอผลงานของพวกเรานะครับผม โอเคเนาะ นะครับ สามอย่างนี้นะ ทีนี้ในส่วนของที่พวกเราไปนำเสนอเนี่ยนะครับ พวกเราควรทำตัวยังไงนะครับ ในการเข้าร่วมรับฟังนะครับ การเข้าร่วมประชุมเชิงวิชาการเนี่ยนะครับ เพื่อหาความรู้งานนะครับ เราจะเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ ผู้ฟังที่ดีนะครับ มีมารยาทในการฟังข้อซักถามนะครับ ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ การให้เกียรติผู้พูดนะครับ สถานที่นะครับ การแต่งตัวต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็ราบรื่น แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดในการรับฟังนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยทำอะไรนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งครับ ฟังด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับ ฟังด้วยความสุภาพเรียบร้อย ใบหน้าเป็นมิตร ต้องยิ้มนะฮะ ไม่ใช่ใบหน้าบูดในคนพูดนะครับ นะ ตั้งใจฟังจนจบการนำเสนอ นี่ข้อที่หนึ่งนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ยิ้ม ข้อที่สองนะครับ มองผู้พูดนะครับ สิ่งที่กำลังนำเสนอด้วยความสนใจ นี่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่ควรพูดคุยทำเสียงดังนะครับ หรือทำกิจกรรมอื่นๆขณะฟังการนำเสนอนะครับ อันนี้ก็คือให้เกียรติผู้พูดนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เปิดใจรับฟังอย่างสงบนะอย่างสงบ หากมีความคิดเห็นแย้งเป็นยังไง หรือมีข้อซักถามนะครับ ควรให้ผู้พูดเปิดโอกาสให้ถามก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปพูดสอดแทรกขณะที่ฟังเลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้เกิดการเสียสมาธิผู้พูดได้นะครับ ข้อที่ห้านะครับ เมื่อจะซักถามหรือแสดงความคิดเห็นนะครับ ควรยกมือ นี่สำคัญเลยนะฮะ หรือแสดงความประสงค์เพื่อให้ผู้นำเสนอรับทราบนะครับ ให้ผู้นำเสนอรับทราบนี่ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่หกนะครับ ควรซักถามหรือแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ ทั้งภาษาพูดและท่าทางนะครับ ไม่พูดโอ้อวด ยกตนข่มท่านนะครับ หรือเสียดสีกล่าวตำหนิพาดพิงนะครับ ผู้อื่นให้เสียหายนะครับ ข้อที่หก เราควรทำความเข้าใจเรื่องที่จะซักถามนะครับ ไม่ใช่ถามไปแล้วตัวเองงงเองนะครับ อันนี้ต้องพึงระวังนะครับ หรือเรื่องที่เราจะแสดงความเห็นนะครับ เรียบเรียงคำพูดให้เข้าใจง่ายนะครับ นี่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ใช้เวลาในการซักถามหรือแสดงความคิดเห็นเนี่ยอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่ใช้เวลานานจนเกินไปผูกขาดไว้คนเดียวนะครับ แล้วก็ข้อที่เก้านะครับ ควรซักถามนะครับ หรือแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุมีผลนะครับ ไม่ได้ถามแบบลอยๆนะครับ ไม่ซักถามหรือแสดงความคิดเห็นนอกประเด็นนะครับ เขานำเสนอประเด็นอะไร เราก็ควรจะถามนะครับในประเด็นนั้นนะครับ แล้วข้อที่สิบนะครับ ซักถามหรือแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่คิดว่าสร้างสรรค์นะครับ และก่อให้เกิดผลดีนะครับ ในส่วนรวมนะครับ ไม่ใช่เอาเรื่องอารมณ์ส่วนตัวหรืออคตินะครับ ไปถามนะครับ ไปแสดงความเห็น อันนี้ก็คือ สิบ ข้อนะครับ ที่ควรปฏิบัตินะครับ เป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ เมื่อเราไปร่วมงานสัมมนานะครับ ไปร่วมกิจกรรมนะครับ นิทรรศการต่างๆ หรือการประชุมเชิงวิชาการนะครับ อันนี้คือลักษณะของเอ่อผู้ฟังที่ดีนะครับ เราควรมีแนวปฏิบัติแบบนี้นะครับ อันนี้คือหัวข้อเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราเข้าร่วมประชุมวิชาการเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือนะครับ ทำรูปแบบรายงานนะครับ ว่าเรารวบรวมความคิดจดเนื้อหาได้อะไรบ้างนะครับ โดยองค์ประกอบนั้นนะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับ มีหนึ่งชื่อผู้รายงานนะครับ ในสองชื่อการประชุมนะครับ เราจัดโดยอะไรวันที่อะไรแล้วก็สถานที่อยู่ที่ไหนนะครับ ชื่อเรื่องที่นำเสนอและรูปแบบที่นำเสนอนะครับ เราไปรับฟังเขาเรื่องอะไรนะครับ รูปแบบเป็นการบรรยายไหม เป็นการนำเสนอแบบโปสเตอร์ไหมนะครับ เราก็ไปรับฟังนะครับ แล้วก็สรุปเนื้อหาบทคัดย่อคร่าวๆนะครับมานะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็มีการสรุปประเด็นคำถามและข้อคิดเห็นที่ได้รับนะครับ อันนี้ลูกนักเรียนก็จะได้นำเสนอ แล้วก็ลูกเรียนก็จะทำแบบนี้นะครับ ฟังเพื่อนนะครับ แล้วก็สรุปสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือข้อที่ห้าประโยชน์ที่ได้รับนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างเวลาเราไปทำกิจกรรมนะครับ อันนี้แล้วก็มีรูปภาพนะฮะ รูปภาพแสดงว่าเราเข้าร่วมกิจกรรมจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานชั้นดีนะครับ อันนี้คือรูปแบบรายงานนะครับ กรณีรายงานในลักษณะของผู้ฟัง เมื่อกี้เป็นผู้พูดใช่ไหมครับ อันนี้เป็นผู้ฟัง ผู้ฟังมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ ชื่อผู้รายงานนะครับ สองนะครับ ชื่อผู้รายงานชื่อหลานนะฮะข้อที่หนึ่งนะฮะชื่อการประชุมจัดโดยอะไรวันที่อะไรสถานที่นะครับ ชื่อผู้นำเสนอนะครับ ชื่อเรื่องรูปแบบที่นำเสนอนะครับ แล้วก็สรุปเนื้อหาที่เราได้ฟังมีเป็นยังไงบ้างนะครับ สรุปประเด็นคำถามคำตอบนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ อันนี้ก็คือในฐานะผู้ฟัง